สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ Mew GamerTH นั่นเองครับ ก็อยู่กันในคลิปที่สองครับผม วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มนะครับผม จุดที่ฟาร์มที่ดีที่สุดของผมนะฮะ เอา อันนี้ผมใช้ตามสัญชาตญาณที่เคยฟาร์มมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มการตกปลาที่เร็วที่สุดนะครับ นะจุดไหนมัน drop ปลาดีๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับ ว่าที่ไหนมีมั่งนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ จุดแรกนะฮะ ก็ขี่รถไปดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ยังเป็นจักรยานอันเก่าอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมก่อน โอเค ตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้อรถนะครับ ใช้เงินเยอะมากนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันนะฮะ รถคันหนึ่งแพงนะฮะ ผมจะซื้อรถที่แพงที่สุดนะครับ จุดแรกครับผมแนะนำให้มาฟาร์มที่ชายหาดนะครับผม ชายหาดนะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะฮะ ชายหาดนี่ตลอดแนวเลยครับ ฟาร์มด้วยเบ็ดไม้ที่ผมแนะนำไปคลิปแรกนะครับ เบ็ดนี้นะฮะ อันนี้เลยครับผม นี่ ไปต่อครับ ที่ไปจุดที่สองกันนะครับ อ่า เห็นมุมขวามือไหมครับผม ทางขวามือนะครับ มันจะมีโขดหินนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะพาไปที่โขดหิน ตรงนี้ดีนะครับ ตรงนี้ผมจะมาฟาร์มบ่อยมาก อ่ะ ข้ามว่ายน้ำข้ามไป น้องหมาของเรามาไม่ได้นะครับผม สงสารหมานะ สงสารน้องจังเลย น้องมาไม่ได้นะครับ น้องว่ายน้ำไม่เป็น เนี่ย ก็ตรงนี้ครับผม จุดที่ผมจะมาฟาร์มบ่อยที่สุดนะฮะ ก็เวลาถ้าฟาร์มเนี่ย ก็เปิดเพลงฟังฟาร์ม หรือว่าคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ง่วงนะฮะ ฟาร์มนานๆเลยครับ ตรงนี้ เนี่ย เวลากลางคืนเนี่ย คือเราจะได้พวกปลาหมึกนะฮะ ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกสายนะฮะ ซึ่งมันจะขายได้ราคาดีมากนะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าปลาหมึกแบบไหนนะฮะ อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เข้าเลยนะ ฮะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูสักตัวนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นพวกเกลือก็ได้นะครับผม ตัวแบบนี้นะ ตัวมันไซส์ประมาณใหญ่ๆหน่อยนะ แต่ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาตูนะฮะ ลักษณะในการที่ดึงปลานะครับผม ถ้าสั่นหนักๆนะครับ จะเป็นปลานะครับผม ถ้าสั่นไม่หนักเนี่ย อาจจะเป็นปลาตูก็ได้นะ อาจจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะ ถ้ามันสั่นหนักนี่คือเป็นปลานะครับผม รอมันกินนะ อ่า นี่คือสั่นหนักครับผม เป็นปลานะ นี่ไง อ่ะ อันนี้คือปลาหมึกครับ อันนี้ขายไม่แพงนะ คือปลาหมึกมันจะหลอกหน้านะผม กลางคืน ก็เดี๋ยวไปจุดที่สามกันเลยนะผม ไปหาน้องก่อนนะ น้องรออยู่ข้างฝั่งนะครับ จุดที่สามที่มันแนะนำก็จะเป็น จุดที่อยู่ในบ้านนะผม ก็ชายหาดนี่มีโอกาสได้พวกปลาโลมานะครับ ส่วนตรงหินก็จะมีโอกาสพวกได้ปลาฉลามนะ แล้วก็ปลาทั่วไปนะครับ ปลาสีฟ้าพวกนี้นะ แล้วก็จุดที่สามนะพาไปจุดที่สามกดไปที่โทรศัพท์ครับผม กดไปที่กลับบ้านครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะฮะ ใครมาส่องบ้านก็อ่านชื่อป้ายไว้นะฮะ เนี่ยบ้านผมนะฮะ ก็เข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวผมพาพาเข้าไปดูในบ้าน <coughs> นี่บ้านผมก็จะเป็นแบบนี้ละ อันนี้ ปลาแสงอาทิตย์นะครับผม มีมงกุฎนะฮะ แพงมากครับผม ขายได้แพงมาก อันนี้เป็น เอ่อ ม้าน้ำที่ผมตกมาเมื่อวานฮะ ใช้เวลาตกประมาณชั่วโมงนะฮะ ก็ได้เป็นมงกุฎนะครับ ก็เอามาใส่ตู้ไว้นะฮะ มันสวยนะฮะ อ่า ไปออก ก็มีแบบนี้นะฮะ ใครจะตกแต่งบ้านเพิ่มก็ได้นะฮะ บ้านผมก็มีแบบนี้นะ มีแค่นี้ นะยังไม่มีอะไรเลิศหรู ผมเป็นสายฟรีนะฮะ ยังไม่เคยเติมเลยด้วยซ้ำนะฮะ สายฟรีก็อยู่ได้นะครับผมเกมนี้ถ้าเล่นเป็นนะฮะ แบบหาเงินเก่งๆนี่ บอกเลยว่าแซงสายเติมได้เลยนะ อ่ะ จุดต่อไปก็เป็นจุดที่สามนะ เป็นจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยข้างสถานีตำรวจนะครับ จะมีคลองอยู่นะ นี่นี่นี่ นี่มีเพื่อนมาตกด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ drop ปลาดีอยู่นะฮะ แล้วก็ drop เป็นตะภาพด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเงาใหญ่ๆนะ เงาใหญ่ๆลักษณะเหมือนเงาแบบไม่ใหญ่มากครับผม เป็นเงาใหญ่แบบ เหมือนเงาที่ผมตกเมื่อกี้นะ เงามันก็คล้ายๆกันแบบนั้นเลยนะ เงาเท่ากันนะ แบบไม่มีเงาใหญ่มากนะ อันนี้ผมยังไม่เคยเจอกับตัวนะ ถ้าเงาใหญ่มากขนาดนั้น นะ ในนี้ก็จะ drop พวกปลาดุกนะฮะ ปลาเหมือนลายตุ๊กแกเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้นะ อ่า อันนี้จะดึงมาให้ดูสักตัว เนี่ยปลา ยามาเมะนะครับผม ตรงนี้ก็จะ drop ปลาดีนะฮะ แล้วก็ปลาที่แพงสุดๆ ที่น่า น่าฟาร์มที่สุดน่าจะเป็นปลา ไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่านะ จะเอามาให้ดูสักตัวนะฮะ ผมได้ฟาร์มหรือเปล่าตรงนี้ อืม รู้สึกว่าจะไม่มีนะ รู้สึกว่าจะขายไปแล้วนะ นั่นนะ ขายไปแล้วด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดที่สมุดภาพนะ ผมจะบอกว่าตรงนี้จะ drop ปลาอะไรบ้างนะ อ่า ปลาที่ drop ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับผม rainbow trout นะครับ เป็นปลาเหมือนลายตุ๊กแกนะ จุดๆดำๆนะครับผม ตัวนี้จะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะฮะ ถ้าเป็นปลามงกุฎเนี่ยอาจจะเป็นแพงกว่านี้นะ ราคาก็จะคูณ คูณสองขึ้นหน่อยนะ แล้วก็ ปลา คล้ายๆเหมือนปลานิลนะ นี่ครับผม อันนี้ครับ นี่ตัวนี้นะ อันนี้ผม ปลาประมาณราคาแปดสิบกว่าบาทนะ คือลักษณะเงาที่จะได้เนี่ย ก็คือเงาเล็กครับผม ตรงนี้จะฟาร์มง่ายนิดหน่อยนะ เงามันจะเป็นแบบ เป็นปลาเล็กนะ แต่เวลาเราดึงเนี่ย มัน มันจะสั่นหนักนะฮะ ถ้ากินนะ อยู่ที่ดวงด้วยครับ ใช้ดวงนะตรงนี้ มันตกไม่ยากครับผมตรงนี้ เหมาะแต่การฟาร์มมากนะฮะ เหมาะมากตรงนี้ ฟาร์มได้ยาวๆได้เลยนะ นี่ฮะ จะสั่นหนักแบบนี้เลยนะ นี่ครับผมได้มาแล้วครับ เนี่ยมันตกง่ายมากครับผมเห็นไหม แปดสิบสามบาท อ่ะ เดี๋ยวไปต่อที่ต่อไปเลย ที่ผมแนะนำ จุดต่อไปก็ กลับบ้าน เอ้ย กลับไปหน้า หน้าเมืองใหญ่นะ ไป กลับไป ตรงนี้เป็นจุดกลับนะ เดินลงไป ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะกันนะครับผม เพราะว่าที่ห้องมันไม่เงียบนะ มันมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ ขอโทษด้วยแล้วกัน เสียงรบกวนนะ โอเค เรากลับมาแล้ว จุดต่อไปที่ผมจะพาไปฟาร์มต่อนั้นก็คือในทะเลนะฮะ ไป ในทะเลมาอีกแล้วนะฮะ ในทะเลนะครับผม แต่จุดนี้น่าจะต้องว่ายน้ำไปไกลพอสมควรนะฮะ นู่นนะครับผม เห็นไหมฮะ มันจะมีเรืออยู่ครับ เห็นไหม เราจะไปฟาร์มที่เรือกันนะผม อ่า ฟาร์มเรือลำแรกนะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะ เอาเรือลำไหนก็ได้นะ ทางนี้ก็มีนะเรือ นู่นก็มีนะฮะ ไปได้นะครับผม นี่ผมจะมาฟาร์มตรงนี้ตลอดนะ ตรงเรือนะ ตรงนี้ที่ผมตกได้ปลาแสงอาทิตย์มงกุฎนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ฟาร์มดีนะฮะ ฟาร์มได้ปลาใหญ่ๆเยอะนะครับผม โอกาสได้ปลาใหญ่ๆเยอะนะครับ ปลาฉลาม พวกปลาฉลามมงกุฎพวกเนี้ย มีโอกาสได้นะ แต่ผมยังไม่ได้นะ มันตกได้ยากครับ <laughs> ตรงนี้นะ นี่มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็โยนเบ็ดฟิวลงไป ถ้ามันโยนไม่ได้ก็ ขึ้นมาขอบๆนี่ตรงนี้ แล้วก็โยนลงไป อ่า จะตกดูให้ตัวหนึ่ง เผื่ออาจจะเป็นปลาใหญ่ก็ได้นะ ต้องดูที่เงามัน อืม ลองเงาปลานะ ดูที่มันจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่ อ่า นี่เป็นปลาขนาด ขนาดใหญ่นะ แต่ว่าไม่ใหญ่หรือใหญ่มากนะผม อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นพวกประตูนะ ถ้าแบบมันสั่นไม่หนัก แบบตอนที่ผมตกตัวแรกให้ดูนะ อ่า ถ้าเป็นกลางวันอ่ะ ส่วนมากก็จะได้เป็นพวกประตูนะ ประตูนี่เอามารีไซเคิลได้นะครับผม เอาไว้ เก็บไว้ทำเป็นต้นอ่อนนะฮะ เอามาสุ่มกล่องพวกตามกิจกรรมนะฮะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอยู่นะครับผม สุ่มกล่องกบนะฮะ เป็นชุดกบนะฮะ ผมก็ได้ชุดมาแล้วนะ แล้วก็ได้ ได้ลูกตานะ ส่วน ส่วนหัวยังไม่ได้นะครับผม อันนี้สั่นหนักครับผม เป็นปลาแน่นอนครับ นี่ไงครับ เห็นไหม โอ้ ปลาดาบเงิน ขายได้แปดสิบเก้าบาท แพงอยู่นะ นี่ โอเค ก็กลับ ก็มีสี่จุดนะที่ผมฟาร์มบ่อยๆ แล้วก็จุดต่อไปก็จะพาไปฟาร์มในแคมป์นะครับ ในแคมป์นี่น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ถ้าแบบคนชอบฟาร์มในแคมป์นะ ฟาร์มในแคมป์นี่ก็จะมีปลาพวกปลาน้ำปลาน้ำจืดนะ ไม่ใช่ปลาน้ำทะเลนะ อ่า น้องผมอยากอาบน้ำนะ หมาผมอยากอาบน้ำ เดี๋ยวพาหมาไปอาบน้ำก่อน โอเค พาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง เกมนี้การเลี้ยงสัตว์ต้องแบบทนุถนอมหน่อยนะ อุ้ย พอฟาร์มเด้ง ขอโทษด้วย การเลี้ยงสัตว์นี่คือแบบต้องเลี้ยงตั้งแต่ไข่นะ กว่าจะเป็นตัวได้นี่นานมาก อ่า แล้วยิ่งเป็นไข่ระดับสีทองนะ ระดับสูงนะ อันนี้สัตว์ที่ผมเลี้ยงนี่คือสัตว์ระดับสูงนะ เนี่ย เนี่ยตอนเนี้ย สัตว์ระดับสูงนะ มีโบด้วย น่ารัก ไป เข้าไป ไปอาบน้ำ ผมยังไม่ได้ตกแต่งบ้านนะ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ของพวกสัตว์เลี้ยงก็ไม่ ยังไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าเก็บเงินซื้อ ซื้อรถนะ เก็บซื้อรถก่อน โอ้ มีคน มีคนอาบอยู่นะ รอ รอเขาอาบลูกหมาเสร็จก่อน อืม ของเขาเป็นตัวอะไร แมว เสร็จแล้ว นี่ แล้วก็มาอาบน้ำหมาตรงนี้ อ่า นี่ มันจะมีหลอดหัวใจนะ นี่ไงมา จะมีหลอดหัวใจของหมาอยู่นะ ก็คือเลเวลของหมา เลเวลของสัตว์เลี้ยงคุณนะ อืม ตอนนี้ผมเลเวลสี่นะ อีกนิดนึงก็จะเลเวลห้าแล้ว เพราะว่ามันเก็บหัวใจเยอะนะครับ เก็บค่าประสบการณ์เยอะมาก สามร้อยเลยนะ พวกสัตว์ระดับสูง เฮ้ย กดผิด นี่นะ ใช้สามร้อยหัวใจเนาะ ก็ไป เดี๋ยวพาไปในแคมป์ ไป ไปที่แคมป์กัน จะลองไปตกปลาในแคมป์ดูนะฮะ ในแคมป์ก็จะเป็นจุดที่ฟาร์มได้ดีอยู่นะครับผม ตอนนี้เงินผมขึ้นมา สี่หมื่น นะ อันนี้คือที่ลดไปนี่ก็คือผมเอาไปฟาร์มนะ ฟาร์มด้วยเบ็ดไม้นะครับผม ไม้เข้ามาแล้วในแคมป์นะ คนส่วนมากคนก็จะมาออกันอยู่ในในแคมป์เนาะ คน นี่ แล้วก็มาฟาร์มในแคมป์ ตรงไหนก็ได้ จุดไหนก็ได้นี่ ในนี้ก็จะมีปลาหลากหลายเนาะ มีปลาหายากอยู่นะ ซึ่งขายได้แพงอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยนี่แนะนำให้เข้ามาฟาร์มเนาะ เพราะว่ามันดอกปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอกาสยากมากนะ ก็ถ้าแบบจะเอาแบบฟาร์มดีๆก็สามจุดแรกที่ผมแนะนำเนาะ อันนี้น่าจะได้ปลาซิวมั้ยเนี่ย แน่นอน <laughs> เพราะว่ามันสั่นเบานะ โอเค ตรงนี้ก็ฟาร์มได้ครับผม โอเค กลับกันดีกว่า ก็สำหรับจุดแนะนำการฟาร์มตกปลานะครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ ที่ผมแนะนำให้มาตกเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมาแนะนำว่าจุดไหนเนี่ย drop ปลาอะไรมั่งนะครับผม ก็เดี๋ยวขอไปหาปลา ไปหาจุดเพิ่มเติมก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังรู้ไม่รู้ไม่ไม่หมดนะ เพราะว่ามันยังมีจุดลับๆอยู่นะ ที่แบบตกปลาได้นะฮะ ตอนนี้ก็สะสมคอลเลกชันไปก่อนนะ สมุดภาพ ผมได้หกสิบสามแล้วเนาะ ตอนนี้ ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวหรอกนะ ก็เหลือเยอะอยู่นะ สิบกว่าตัว ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลามงกุฎ เป็นปลามงกุฎเนาะ ซึ่งมันจะตกได้ยากนะ อันนี้ก็ต้องใช้ดวง แล้วก็ใช้ความอดทนด้วยนะ อืม ปลาดุก ปลาดุกในจุดที่สามนะ นี่ปลาดุกผมจะให้ดูหน้าตาปลาดุกเนาะ ที่ได้มา ราคาแพงอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ อยู่ไหนนอปลาดุก เอเลื่อนผ่านไปแล้วมั้ง มันคล้ายๆ มันมีหนวดเหมือนปลาดุกเลยนะ ไหนนอปลาดุก อันนี้ อันนี้ตัวแรกนะ จุดที่สาม จุด จุดตรงสถานีตำรวจเนาะ ตะภาพตัวนี้ก็มีโอกาสได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะ บลูกิล แล้วก็ตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นปลาดุก ปลาดุก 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 หาปลาดุกไม่เจอนะ อยู่ไหนเนี่ย ผมหาปลาดุกไม่เจอ เออ อันนี้ปลาดุกมงกุฎ มันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ผมหาไม่เจอแล้วเนี่ย ผมจำได้ว่าผมได้แล้วเนาะปลาดุก เออ ช่างมันเถอะนะ แต่เอาที่รู้ๆว่าผมได้มันมาแล้วเนาะ ผมหามันไม่เจอเนาะปลาดุก มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตาถั่วนะ หาปลาดุกไม่เจอ อ่า ก็นั่นแหละ ช่างมันเถอะ ก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ลองไปตกตามจุดที่ผมแนะนำกันนะ ก็เผื่อหลายคนเนี่ยอาจจะไปตกที่ที่แบบปลามัน drop ไม่ดีเนาะ ก็ลองไปตกตามจุดที่ผมแนะนำนะ ก็ลองไปตกดู ก็เบ็ดที่แนะนำก็เป็นเบ็ดไม้เลยนะ เพราะว่ามันซ่อมถูกนะฮะ ซ่อมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ ก็ เริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ควรควรเอาเบ็ดไม้ไว้ก่อนนะ ขนาดผมเล่นมาจนเลเวลเจ็ดแล้วนี่ก็ยังเอาเบ็ดไม้มาฟาร์มเนาะ เพราะว่าเบ็ดเบ็ดที่ใช้เพชรเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยต้องเอาไว้ตกเงาไปใหญ่ๆ โอเค ส่วนอีกสองเบ็ดนี้ก็ไม่แนะนำให้ไปใช้นะเพราะว่ามันซ่อมถือว่าแพงอยู่เนาะสามสามร้อยบาท มันก็ยังไม่คุ้ม เนาะก็ใช้เบ็ดไม้ไปก่อนนะช่วงนี้ก็รอตัวเกมอัปเดตเนาะ เผื่อจะมีเบ็ดดีๆเข้ามาให้ซื้อเนาะก็เก็บเพชรเก็บเงินกันไว้นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย